โอ้ยละนอ นอ นวลนวล เอ่ย แม่นว่าโนนายขันถูกถูกท่านถูกทุกท่านที่มีชาติเป็นมนุษย์เพียงแต่น้ำสมมุติว่าคนหลายล้นพี่คนเอ้ยคนจังว่าคนคนนี้มันหลายแนวเป็นตานายนั้นได้พอกายของคนถูกจันไปดังหุ่มพอพันเด้อคุณพอบ่จักว่ากีสันพันสื่อของผูกมีใจสูงกะไอ้โนเกินสัตว์ทั่วแดนดินฟ้าอีกตอนหนึ่งน้ำสยาเลยเอินเป็นเพราะมนุษย์ชาติความบำนาจเจงกะหาแนวเท่าบ่มีพวกเด้อพอพวกเด้อแม่พวกมนุษย์ชาตินี้มีสื่อใจสูงสังขารปลูกเด้อแม่ละไปมาแต่เดิมตอนลำบุกขลายังเพิ่มเติมมาวางเป่า วางเป่านำเต้าผูกว่าไว้คนใดเก่าขาดคนเด้อพอมนุษย์อยู่ร่วมบ้านร่วมพวกเป็นฝูงน้ำเต้าปรุงเก่าไอ้นอเป็นคนเกิดมาตอนตอนคนเอ้ยคนขั้นบ่มีมาสากโลกากะย่างวางย่างวางเป็นสัตกาศวางวิญญาณเจ้าปันเปโลกแท้แท้พอท่านเกิดหินแก่นยังเป็นแดนวิญญาณทองเที่ยวพันเกี่ยวลมเบ้ยลมกันยังเที่ยวไฟไตวายโยลมเป่าเกิดมีน้ำเต้าพระพรหมเจ้าผ่อนลงน้ำเต้าเกิดเด้อแม่นอยู่ส่องเรียกซื้อสัตหะสุริยาผิดผิดผลควันลงเอากลายเป็นเต่าสัตว์ปุงสัตว์โลกเกิดมีมากน้ำเต้าปุงขึ้นก่อนเขาในมักเต่าบังเกิดเป็นเหตุหินแก่นในนั้นเกิดเป็นตัวได้คนเด้ยคนจังมีไก่ศพเสือกับควันเป็นหมอกระดอกบ่มีกับซ้อนพุทธขึ้นวางเทิงเหิงได้ล้านปีกว่าก็เลยเย็นเหิงได้ล้านปีกว่าก็เลยเย็นก็จังเห็นเน็ตไปใหญ่ตัวมาได้ในฟุ้งขันสีลาเป็นเปลือกคนได้เลือกนำเต้ามาเท่าทั่วกัน อ่ะบัดนี้ขั้นเกิดขึ้นมาแล้วล่ะเป็นคน คนนี่อยู่ใสคนอยู่ที่คุณงามความดีละสร้างไว้เพื่อลูกเพื่อเต้าลูกเต้าเล่าหลานผู้เกิดมาในรุ่นอนุชนรุ่นหลังสิได้จารึกไว้เป็นอนุสรณ์เกิดขึ้นมาแล้วเพิ่นก็จังว่าเหตุให้สร้างสร้างหยังบ่ทอเฮาสร้างน้ำทำบุญคุณหยังก็บ่ทอคุณพ่อคุณแม่แก่หยังบ่ทอแก่วัดแก่ว่าปลาหยังบ่ทอปลาหน้าที่บาทขาดหยังบ่ทอขาดศีลธรรมจำหยังบ่คือจำศีลกินหยังก็บ่ทอกินข้าวผู้บางคนว่าเดาหยังบ่ทอเดาหมอลำเดาหมอลำเขาเจ้าเดากันได้เงินได้คำที่ละเนาะบะอยู่ทั้งบ้านผู้ขามาขึ้นเขาเจ้าก็สิเดากันหลายคู่อยู่อันเรื่องเงินเรื่องคำนี่บ่ฮู้จักนำฉะนั้นเพิ่นจังว่าเฒ่าหยังบ่ทอเฒ่าพ่อเฒ่าแม่เฒ่าอายุสังขารท่านหยังบ่ทอท่านเมียท่านลูกผูกหยังบ่ทอเสือกผูกข้อปอผูกศอกปอกหยังบ่ทอปอกสุบตีนอินหยังก็บ่ทออินซี่ดีหยังบ่ทอดีเอาเมียน้อยเอาหน่อยไหลก็บ่ดีดอกอีแม่ขี้ขานป้อนเขามันเอาใหญ่ซ้ำบ่ลำท้องเปลี่ยนนี่ละแล้วจังหูจักหีดจักข้องรู้จักหีดสิบสองข้องสิบสี่มื้อนี้ข่อยกับเจ้ามาพอกันลำหีดสิบสองสู่พี่น้องฟังหีดสิบสองเดือนหนึ่งเฮ็ดบุญหยังจนฮอดเดือนสิบสองบัดนี้ฟัง แม่นว่าโนนายคันฟังเด้อเจ้าคุณพอสัทธาตั้งแต่โบราณมาถือของถือเหตุนี่ละพอบ่เคยละจารีตบ่ได้หลายลืมของประเหตุสิบสองลืมของสิบสี่นั้นเด้อพอบ่ลาจากเหตุนี้บ่ถิ่มของเกียงคนแต่ก่อนคนแต่เก่าก็จังว่าเพิ่นละหงเฮืองพินดูก้าวหน้านอคุณพอตลอดทั้งฝนฟ้าตกมาตามเหตุเพราะว่าคนแต่กี่มันถือมันเทียงทำถือเด้อพอถือก็นำเหตุเขาเถ่าเก่ารถนั้นคนแต่ก่อนเพิ่นยังสุขสำราญอยู่เย็นหนายอ่อนบัดนี้ฟังเอาถอนก่อนลำผมว่า ผมว่าสิได้จ้าโยโย่พ่อหูหวนไข่เหตุที่หนึ่งโอ้โนนั่นได้พ่อหอดเดียนเกียงสัมมานาสังคู่เขากำจำไว้เหตุที่สองโอ้โนนั่นได้ถึงยามเดือนมีบุญคุณล้านแต่กี่เฮาได้แต่งทำเหตุที่สามนี่ละท่านบุญเขากี่เดือนสามเดียวเอาบุญมาคะแต่งบูชาแก้วสามเดือนแล้วสาธนังลางเหี่ยวหาเขาตอกดอกไม้เทียนไตแห่แหนหอดวางพุ่นไปคงเขตอาลำย่ำฤดูเดือนสามเหตุมีแนวนี้เย็ดจากนี้ฟังเอาเหตุที่สี่บุญพระเวทสูปีถึงฤดูเปลี่ยนแล้วไปแซวสองเหกันเดือนสี่นั่นดอกสนันกันหลอนเดือนสี่นั่นดอกสนันกันหลอนทัศพรจนจบหอดกันนครมวลคนเด้อพอฟังเอาจนจบถวดแถวเฮาบ่เว้นวางนางเอ้ยนางเหตุที่หาเก่าวางเดือนหาโบไลได้แต่งน้ำไปหอมสวดสงการแก่ผู้มีคุณโนพระสงฆ์องค์เจ้าบิดาพ่อมารดาเฒ่าแก่คู่อาจารย์อีกพร้อมในบ้านหงเฮืองเหตุที่หกโอ้ยน้อให้เกี่ยงพ่อหอดเดือนหกพ่อขังแรมมาถึงแห่เทียนเวียนไตเอาบุญไหวบูชาพุทธบาทบ่ขาดแท้แท้ไปคล้องเถ่าเรามาวิสาขาเด้คุณป้าพันผ้าทำตั้งก่อพ่อมอแลมหอดแล้วไปแซวสองแห่กันแซวคืนเข้าจูดแห่ bangfaithai แสนแซวคืนเข้าจูดแห่ bangfaithai แสนจูดตัวแทนขอพรส่งมาฝนฟ้าเดือนเจ็ดมาจังมาน้อฝนย่อยลิ้นห้ำดินเปียกประสันตาหอดแล้วฝนฟ้าเป็นฤดูท่านผู้รู้ความภาษาคณะจันได้ทำการเดาบุญหีดของเมืองบานนี่ละพอการจำนำน้ำเสียงจัดได้น้อยใหญ่นั้นเดี๋ยวหนึ่งซับประไพชั่วลายหายเสียงส่วนนี้หีดแปดนี้เดือนแปดเพ่งถึงนอลุงนอเตรียมจำนำพันษาพระสูงองค์เจ้าฝูงเด้อแม่ฝูงหมู่เฮาเจ้าบ้านได้ทำการตกแต่งไว้แพงเอ้ยแพงหาเขาตอกดอกไม้ผ้าเขาแต่งทันนอกจากนั้นกันแล้วแต่ศรัทธาพาจำนำพันษาหีดข้องคนเขาหีดเก่าไปจังว่านอเดือนเก่าเฮียมเด้อทุกทินนั้นเด้อพอคือบุญเขาบดับดินบ่ได้ไล่ละดินเวียนเขาแต่งผ้าหีดที่สิบเก้าไว้นอนั่นนามนั่นนาคือว่าเดือนสิบเพ่งเฮาเด้อแม่เคยทำเคยเฮ็ดแต่โบราณเขา ล้านเขาเฮาเคยทำกับโอ้ยนอเคยสร้างเคยสั่งทำบุญเขาสร้างอุทิศบุญส่งให้ซุ้มเสือญาติกาผู้ไปสู่นั่นไว้นอโลกนางโลกนารับส่วนบุญกุศล สะไว้ผลนอละแม่นเพียงทานเพียงทานเพียงทานทานเลยจำไว้อันเด้อแม่นี่เป็นบุญให้พลาแห้งอันลาบอกให้ทราบย่อยอมย่อย่อนอป่ายายายเหตุเจ็บเอ็ดกะโอ้ยนอเข้าขายเพลงหอดมาถึงออกพรรษาเด้อแม่นเราบุตรพระสุขวงเจ้าฝูงเด้อแม่นี่หมู่เฮาชาวบ้านมาโมแก่ใจลุงเอ้ยด้านน้ำนั่นน้ำมีเด้อแม่บุญไหลมากล้นพลาได้บ่น้อยเหตุสิบสองกะโอ้ยนอบ่น้อยเหตุเก่าของศีลบุญเด้อละพ่อบุญเด้อละแม่บุญกฐินทำทานทำทานทำทานทานเลยจับไว้อันเด้อแม่นี่เป็นบุญให้พลาแห้งเพิ่นว่าเพิ่นมาจำหมสาพี่น้องของเขาแต่บ่ทอง นั่นเพิ่นสร้างมาแล้วตามจารีตประเพณีวละเหตุให้หมองวละพ้องให้เศร้าเกียมผีเกียมเจ้าเกียมเถาจังค่อยยืนปานนี้อ่านไว้หาบนสิฟ้อนสิมวนให้ผู้จะทั้งลางที่เจ้าได้เด้าใส่กันยาวล้อมันกันหมอแค้นมาในเฮา เอาหันนี้แม่นเด้อแม่เด้อแม่เด็กมาพ่อเด้อแม่ละป่านนี้เขาป่าล่านี่เขาไปในคิดลีป่าดุงพงดาวห้องดาวมาเด้อสาวสีสวละมาเดินเพื่อนยังป่าแล้วเด้อว่าละยัวละญาติยายไก่บาดดัดคนไก่เด้อละแม่ไก่เด้อละนอละจากโน้นเขตบาละขามด้านหน้าเฟียงเดี๋ยวเห็นเฟียงเด้อมันสุกเดินไปร้อนผิวลิ้วลอมลิ้วลอมผู้จอมดอยสิวละเป็นผิวเก่าลันเป็นนานามนานนาเป็นเด้อแม่เก่าสั้นเก่าเพื่อละไฟยำสองแลฟ้าแลแลมาเป็ดแย่ลงกวบเฮามาเทียบเด้อละแม่นตัวดืดยางเสือเลยใหญ่ไกลจากหน้าเด้อแม่นเพียงแล้วมาหลีกแลลวง แลลวงแลลวงเฮานั่นแล้วสิมาลัดเลียงลิ้วไก่เลี้ยยางลิ้วรถแดดที่ผู้ลิ้วลีกวยแขนลีลาลัดเดียบลำเลียนล้อมผู้หลวงหลายรถเลียนลำลอยซ้ำมีนั่นหนาลอยลำลอยลานลอยลานสูงคือไปลื่นกันขมีลอยสัตว์ขมีลอยสันล้นลื่นโด่งลวงลวงลายสุกลื่นกันโดยลานตามลานตามลืมตามลืมตามลวงขัดลวงเล่าเด้อแม่นเราลมดีลมดีอยู่เล่าผิวเหลืองแหลสิไปล้นลื่นมันไหลลมมาบัดหลังลงดีลายผู้ใหญ่อย่างล้อมเลียนกันละซับสอดพี่ลอยลอดแลดลิ้วไก่เลี้ยยางลิ้วลัดแดงลิ้วลิ้วลีเลี้ยวพลันปลาเป็นกกไก่กันเป็นสั้นเด้อเลี้ยวพลันเฝ้าไก่ก่อการเจ็ดดัดเอาดวงดอกไม้แก้มการกิ่งใบกกไก่เกี่ยวแก้มกิ่งกันนิกาก็ละแก้มกกกิ่งใบหลายการผู้กกไก่เกี่ยวแก้มก่อก็มาก่อก่อไก่ละแม่นกล้วยแก่เล่นบักเล่มเลาะเรียบเป็นผู้เล่มบอลฮอนเกียกกินเป็นฝูงละมุยุงแงงน้อยย้ำแดงคอยหากินแจงวันไก่จากดอนแม่นแหล่มาลงคอยคอยเดิน เอาละเนาะซ้ำพ่อป่านี่ตีก่อนให้กันคนฟังของของศรัทธาพี่น้องจงฟังบ้านบอนไปสมพ่อว่างห่างสู่แล้วตาวมาเด้อน้อง